สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนัดอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายที่นิสสัน ช.เอราวัณสาขาศาลายาค่ะ โชว์รูมดีเด่นแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะนัดอยู่กับกระบะนิสสัน NAVARA ค่ะ รุ่นนี้เลยค่ะ คันข้างหลังนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 649,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ และวันนี้นะคะนัดมาจัดโปรโมชั่น ลูกค้าดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 19,999 บาทเท่านั้นค่ะ หรือว่าลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ย 0% สามารถทักหานัดได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0653616529 ค่ะ อย่าลืมทักมาหานัดกันเยอะๆเลยนะคะ ส่วนวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ